สวัสดีครับ อยู่กับผม MangoMan และคลิปนี้ผมจะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Vagabond ในปี 2019 ครับ เจาะแผนลับเครือข่ายนรก ซึ่งเป็นซีรีส์ที่โคตรมันเลยนะครับ และรายละเอียดเยอะมาก ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะเป็น EP ที่ 1 และก่อนที่จะไปฟังสปอยกัน 1 ไลค์1แชร์ของท่าน จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างผมมากเลยครับ ก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับ เรื่องเปิดมาณราชอาณาจักรคิเรีย แอฟริกาเหนือ พระเอกนามว่าชาดอนกร ที่ตอนนี้เป็นทหาร ได้ทำการซุ่มยิงอยู่กับเพื่อนๆ เพื่อจะทำการสังหารเป้าหมาย ที่คาดว่าจะผ่านมายังเส้นทางนี้ครับ และไม่นานเป้าหมายของพวกเขานั้นก็ขับรถผ่านมา พวกพระเอกก็ยิงยางรถคันนั้นทำให้พวกนั้นต้องจอดและลงจากรถมา และเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งลงมา นั่นคือเป้าหมายของพวกพระเอกที่จะทำการสังหารในวันนี้ ซึ่งเธอก็คือโกแฮรีนางเอกนั่นเองครับ พระเอกเล็งปืนไปที่นางเอก แต่ทว่าเขาไม่ลั่นไกสักทีครับ เพื่อนของเขาเนี่ยก็บอกว่าแกรออะไรอยู่ ยิงเธอสิวะ แต่พระเอกก็ไม่ยิงครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอกนะครับ ชาดอนกร ซึ่งขอเรียกว่าพระเอกแล้วกันครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังมาสมัครเป็นสตันแมน ซึ่งพระเอกก็ทำการโฆษณาตัวเองครับ ว่ามีดีอะไรบ้าง พระเอกบอกว่าเขาเก่งเทควันโด ยูโด และยังเคยฝึกเคนโด และมวยด้วย และเขานั้นก็ทำการสาธิตให้ดู โดยวางลูกแอปเปิลไว้บนหัวเพื่อน เพื่อที่จะเตะแอปเปิลลงมา แต่ถ้าว่าพอเตะไปนะครับ เขานั้นกลับเตะโดนหัวเพื่อนเต็มๆ พระเอกยังโชว์สาธิตความแข็งแกร่งของศีรษะ โดยการใช้หัวทุบกับก้อนอิฐ ครั้งนี้พระเอกทำได้สำเร็จ แต่ทว่าก็ได้แผลมาด้วย หลานพระเอกชื่อว่าหุ่น ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญนะครับในเรื่องนี้ เห็นพระเอกเลือดไหล ก็ร้องไห้เข้าไปหาครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพระเอกนะครับก็ได้งานเป็นสตันแมนครับ หลังจากนั้นพระเอกทำงานเป็นสตันแมน ซึ่งเป็นงานที่ต้องเสี่ยงอันตรายอยู่เสมอๆ พระเอกได้รับบาดเจ็บบ่อยครั้ง จนต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่ตลอด ตัดมาหน้างานเปิดตัวเครื่องบิน เจสสิก้า ผอ.บริษัทจอห์นแอนด์มาร์คได้เปิดตัวสินค้า นั่นคือเครื่องบินนามว่า Eagle Fighter ซึ่งเป็นเครื่องบินล้ำสมัย แต่ทว่ามีราคาแพง ตรงข้ามกับคู่แข่งของเขาที่เปิดตัวสินค้าเช่นเดียวกัน นั่นคือ F-70 ของบริษัท Dynamic Systems สองบริษัทนี้นะครับจะมีบทบาทมากครับในเรื่องนี้ เรียกได้ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนเลยก็ว่าได้ F-70 นะครับของ Dynamic System มีราคาที่ถูกกว่า Eagle Fighter Eagle Fighter 7 ลำเนี่ยสามารถซื้อ F-70 ได้ถึง 10 ลำครับ พระเอกอยู่กับเพื่อนที่รถ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพระเอกได้ลาออกจากการเป็นสตันแมนแล้วนะครับ มาขับแท็กซี่แทน เพราะว่าการเป็นสตันแมนเนี่ยมันต้องเสี่ยงอันตรายอยู่ตลอด และพระเอกกลัวว่าหลานชายของเขานั้นจะไม่มีคนดูแล ถ้าเขาเป็นอะไรไป พระเอกนั้นก็ยังไม่ได้บอกหลานด้วย แถมยังโกหกว่าตอนนี้ทำงานอยู่ที่กองถ่าย เพื่อนเขาก็ชวนกลับไปที่กองถ่าย แต่พระเอกก็ปฏิเสธ ต้องบอกก่อนนะครับว่าครอบครัวพระเอกเนี่ยมีกันแค่2คนครับ คือพระเอกแล้วก็หลานชายที่กำพร้า พวกเขานั้นมีสถานะที่ค่อนข้างยากจนพอสมควร ไม่นานฮุนก็โทรศัพท์มาหาพระเอก บอกว่าห้องโดนตัดน้ำอีกแล้ว ถ้าพรุ่งนี้ไม่จ่ายเงินจะโดนตัดแก๊ส พระเอกก็หัวเสียเล็กๆ และบอกว่า เดี๋ยวจ่ายให้ แล้วก็ให้เพื่อนแกล้งพูดว่าจะเริ่มถ่ายแล้ว เพื่อหลอกหุ่นว่ายังทำงานอยู่ที่กองถ่าย เพื่อนก็แกล้งทำแบบไม่เต็มใจนักนะครับ หุ่นที่เอาขยะลงมาทิ้ง เขาได้เห็นหนังสือเกี่ยวกับสตันแมนของพระเอกที่อยู่ถังขยะ หุ่นจึงสงสัยว่าพระเอกนั้นยังเป็นสตันแมนอยู่หรือเปล่า จึงได้โทรศัพท์ไปที่กองถ่าย และถามว่าชารันกรยังทำงานที่นั่นไหมครับ ซึ่งปรากฏว่าพระเอกได้ลาออกไปแล้วนะครับทำให้หุ่นไม่พอใจมากที่พระเอกโกหก ตกเย็นวันนั้นครับพระเอกนั่งกินข้าวกับหุ่น ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหุ่นจะได้ไปที่โมร็อกโกกับเพื่อนๆถึง 25 คน เพื่อจะไปแสดงเทควันโด เนื่องในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูต 50 ปีครับ พระเอกก็ถามหุ่นว่าจะไปโมร็อกโกอาทิตย์หน้าเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง หุ่นที่อารมณ์บูดอยู่ก็บอกว่าผมไม่ไปแล้ว พระเอกก็งงสิครับ และถามว่าทำไมไม่ไป นี่คือโอกาสดีนะ มีแต่คนอยากไป แถมฟรีทั้งหมดด้วย หุ่นจึงบอกเขาจ่ายแค่ค่าตั๋วเครื่องบินกับที่พัก นอกนั้นต้องจ่ายเองหมด พระเอกก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าคิดว่าอาไม่มีปัญญาจ่ายหรือไง แล้วพวกเขาเนี่ยก็เถียงกันครับ หุ่นอารมณ์เสียใส่พระเอกแล้วก็เดินหนีไป
네가 왜 돈 걱정을 하고 그래?
아니 그럼 삼촌이 좀 어른답게 굴던가.
พระเอกก็งงครับว่าหลานเป็นอะไร หุ่นเองเนี่ยก็ไม่ได้บอกด้วย ว่าตัวเองรู้แล้วว่าพระเอกลาออกจากการเป็นสตันท์พระเอกก็งงๆและพูดว่าโกรธที่เราไม่ซื้อรองเท้าให้หรือเปล่าวะ ซึ่งไม่นานเนี่ยจะเป็นวันเกิดของหุ่น ที่โมร็อกโกแอฟริกาเหนือ นางเอกครับที่ตอนนี้ทำงานเป็นเด็กฝึกงานที่สถานทูตเกาหลีแห่งโมร็อกโก แต่ถ้าว่าวันนี้เธอเข้างานสาย แล้วก็โดนกงสุลด่าไป แถมในขณะนั้นซึ่งเป็นเวลางานก็มีสายโทรศัพท์เข้ามา นางเอกก็รับสายครับ ซึ่งคือแม่ของเธอทำให้คนในห้องเนี่ยเอือมระอา ว่าไร้มารยาทสิ้นดี แต่ถ้าว่าพอคนในห้องออกไป นางเอกก็เผยตัวตนที่แท้จริงครับ เธอคือสายลับที่ทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองแห่งหนึ่ง นามว่า NIS นางเอกได้ถอด memory card ของกล้องที่ซ่อนอยู่ในนาฬิกาภายในห้องนั้น เลขามารายงานเจสสิก้าครับในเรื่องของเครื่องบิน บอกว่าการประเมินประสิทธิภาพเครื่องบิน F-70 ของ Dynamic System ได้รับการประเมินที่ดีกว่า Eagle Fighter ของพวกเขาครับ เลขาก็บอกประธานาธิบดีสนับสนุนของเราอยู่ แต่ก็ต้องฟังเสียงประชาชนเช่นกัน เจสสิก้าไม่สบอารมณ์ครับ เธอถามเลขายังมีเส้นสายอยู่ที่ทำเนียบใช่ไหม เลขาก็บอกยังพอมี เธอก็บอกต้องรักษาพวกเขาไว้ ถ้าเราเสียพวกเขาไป งานนี้ก็จบเห่แน่ เจสสิก้าเข้าไปคุยกับไมเคิลซึ่งคือรองประธานของจอห์นแอนด์มาร์ค เจสสิก้าบอกที่ฉันให้คุณมาทำงานที่นี่ เพราะว่าคุณเคยทำงานให้กับ CIA เธอพูดต่อด้วยอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีนักว่า คุณรู้ไหมว่าฉันต้องดิ้นรนแค่ไหนกว่าจะมาถึงจุดนี้ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องได้งานนี้ ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ ทั้งคุณและฉันได้ตายสนิท
You and me so fucking dead.
ที่โซลครับ1สัปดาห์ต่อมารุ่งเช้าพระเอกทำการเตรียมอาหารเช้าให้กับหุ่นที่ตอนนี้กำลังเก็บกระเป๋าอยู่เพื่อจะไปโมร็อกโกพระเอกก็เรียกหุ่นมากินข้าวเหมือนทุกๆวันแต่หุ่นไม่สนใจครับเขายังโกรธพระเอกไม่หายพระเอกก็อารมณ์เสียและเข้าไปถามว่าทำไมพักนี้อารมณ์บูดจังมีอะไรก็บอกอาสิไม่บอกเราจะรู้ได้ไงหุ่นเก็บกระเป๋าเสร็จและจะเดินออกจากห้องไปพระเอกจึงบอกว่ากินข้าวก่อนหุ่นไม่สนครับและเดินออกจากห้องไปพระเอกก็เซ็งเขามองปฏิทินและพูดว่าฉันน่าจะซื้อรองเท้าให้ก่อนไม่น่ารอให้ถึงวันเกิดที่ลิสบอนโปรตุเกสไมเคิลกำลังหนีใครบางคนอยู่ไมเคิลขึ้นรถไปเขาหนีมาได้แล้วก็ได้กดโทรศัพท์ไปหาตำรวจนานาชาติเพื่อบอกว่าจะเกิดเหตุเครื่องบินตกเที่ยวบิน 357 ที่จะไปโมร็อกโกคืนนี้ไมเคิลบอกด้วยความตื่นตระหนกแต่ทว่าปลายสายนั้นกลับไม่ว่างครับเพราะว่าคนโทรเข้าไปเยอะณสนามบินพวกเด็กๆ 25 คนนะครับที่จะไปโมร็อกโกเนี่ยกำลังรอขึ้นเครื่องอยู่ครอบครัวอื่นๆก็บอกลากันแต่ทว่าหุ่นยืนอยู่คนเดียวเพราะว่าผิดกันกับพระเอกหุ่นจึงโทรศัพท์ไปหาพระเอกและฝากข้อความไว้ว่าผมจะขึ้นเครื่องแล้วนะอาคงไม่คิดถึงผมหรอกแต่ถ้าเกิดคิดถึงผมขึ้นมาเช็ค cloud ผมนะเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ที่นั่นและไม่นานไมเคิลนะครับก็โทรศัพท์มาที่สนามบินแห่งนี้และบอกว่าเที่ยวบิน 357 ที่จะไปโมร็อกโกคืนนี้จะมีเหตุเครื่องบินตกคุณต้องหยุดเครื่องบินนั้นภาพก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่งครับเขาชื่อว่าเรมอนชาร์กซึ่งชื่อจริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่ว่าในบัตรที่เขียนไว้คือเรมอนชาร์กอาจจะเป็นชื่อหลอกก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะขอเรียกว่าเรมอนก่อนแล้วกันครับเรมอนเนี่ยซึ่งคือคนที่จะขึ้นเครื่องไปกับพวกหุ่นครับซึ่งเขานี่แหละครับที่จะทำให้เครื่องบินตกไม่นานนะครับไมเคิลที่คุยโทรศัพท์อยู่ก็โดนบางคนจับตัวไปครับปลายสายที่สนามบินก็ตกใจและไม่นานสนามบินก็เกิดสัญญาณเตือนว่ามีไฟไหม้และเธอคนที่คุยกับไมเคิลเนี่ยก็ได้โดนผู้หญิงคนหนึ่งครับตบไปที่ท้ายทอยด้วยอะไรสักอย่างและไม่กี่วิต่อมาเธอก็เสียชีวิตพวกหุ่นแล้วก็เด็กๆก็ขึ้นเครื่องบินซึ่งคือเที่ยวบิน 357 ที่ไมเคิลบอกนะครับว่าจะตกนั่นเองหุ่นถ่ายวิดีโออยู่หุ่นก็ได้ชนกับเรมอนเรมอนก็จับหัวหุ่นเล็กน้อยตัดมาที่ห้องนักบินและนี่คือคิมอูกีครับจำไว้เลยนะครับคนนี้เนี่ยจะมีบทบาทพอสมควรเขาคือผู้ช่วยนักบินที่จะขับเครื่องบินไปส่งพวกหุ่นในคืนนี้ไม่นานครับก็มีคนโทรมาหาอูกีคิมอูกีก็พูดเป็นภาษาสเปนและเขานั้นก็ได้แกล้งพูดเหมือนกับว่ากำลังคุยอยู่กับคนรักแต่ทว่าคนที่เขาคุยด้วยนั้นคือเรมอนนั่นเองครับพวกเขาสองคนก็วางแผนกันในการจะทำให้เครื่องบินตกในคืนนี้ตัดมาที่ลิสบอนไมเคิลนะครับอยู่บนรถกับสาวในชุดดำที่ไม่เห็นหน้าไมเคิลที่สติแทบไม่มีโดนเธอคนนั้นยื่นปืนใส่มือครับเพื่อจะทำให้เหมือนกับว่าเขายิงตัวเองตายพร้อมกับมีขวดเหล้าอยู่ในมืออีกข้างและไมเคิลก็ได้ยิงตัวเองตายครับ ท่าเรือแทนเจีย โมร็อกโก นางเอกที่เพิ่งกลับจากโปรตุเกสเขาเจอกับโฮชิก เพื่อนร่วมงานที่สถานทูต โฮชิกก็บอกท่านกงสุลของเราโดนจับ ข้อหาค้ายาเสพติด นางเอกก็ตกใจครับ แต่เหมือนว่าเธอนั้นจะรู้อยู่ก่อนหน้าแล้ว นางเอกกำลังจะเดินไป โฮชิกก็ถามทำไมคุณถึงไปโปรตุเกส ผมเห็นคุณแอบโทรหาใครอยู่บ่อยๆ นางเอกก็นิ่ง โฮชิกจึงถามต่อว่า แฟนใช่ไหม นางเอกได้ทีจึงตามน้ำว่า ผู้ชายเนี่ยเป็นบ้าอะไรกัน กล้านอกใจผู้หญิงอย่างฉันได้ยังไง แล้วก็เดินจากไป พอเธอถึงห้อง เธอก็โทรหาหัวหน้า บอกว่าไมเคิลได้ยิงตัวเองตาย ที่เครื่องบินเที่ยว 357 ในกลางดึก เรมอนก็ไปเข้าห้องน้ำครับ ซึ่งขณะนั้นคิมอูกีก็ออกจากห้องน้ำพอดี พอออกมาเหมือนพวกเขานั้นสองคนจะรู้กัน อูกีก็บอกแอร์โฮสเตสว่าขอกาแฟสักแก้วหน่อย แล้วก็เดินไป เพื่อจะให้แอร์นั้นเอากาแฟมาให้ตัวเอง เพื่อให้เรมอนอยู่หลังเครื่องคนเดียว จะได้ทำงานสะดวก และเรมอนก็ได้ไปที่ห้องเก็บอุปกรณ์ออกซิเจน และเขานั้นก็ได้ติดเครื่องพ่นไนโตรเจนเหลวไว้ที่นั่น และไม่นานครับเครื่องยนต์ก็ระเบิด คนในเครื่องบินเนี่ยก็พากันตกใจ พากันแตกตื่น เจ้าหน้าที่ก็บอกสวมหน้ากากออกซิเจน พวกนักบินก็พยายามแก้ไข แต่เหมือนว่าจะไม่ทันแล้วครับ หุ่นที่กำลังจะหมดสติก็ได้พิมพ์ข้อความเพื่อจะส่งให้พระเอก ข้อความมีอยู่ว่าถึงอาจอมทึมอาครับ ผมรักจุดๆพิมพ์ยังไม่เสร็จ และยังไม่ได้กดส่งด้วยซ้ำหุ่นก็หมดสติไปครับ ภาพก็ตัดมาที่นางเอกที่กำลังยิงปืนอยู่ ขณะนั้นก็มีสายเข้ามาไม่หยุด แต่นางเอกก็ไม่ได้รับ พระเอกกินข้าวอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ซื้อรองเท้ามาเรียบร้อย เพื่อจะเอาไปให้หุ่นเนื่องในโอกาสวันเกิด พระเอกยิ้มอย่างมีความสุข แต่ไม่นานก็มีข่าวในทีวี ว่าเที่ยวบิน 357 ที่ไปโมร็อกโกเมื่อคืนที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุตกที่ทะเลโมร็อกโก สายการบินแถลงการว่าผู้โดยสาร 211 คนเสียชีวิตทั้งหมด พระเอกได้ฟังก็ตกใจมากครับ และก็ร้องไห้อย่างหนัก ณ งานแถลงข่าวของประธานาธิบดี เขาชื่อว่าฮันโย ผมขอเรียกว่าท่านโยแล้วกันครับ นายกฮงก็มาพบ นายกก็บอกท่านโยว่า เครื่องบิน 357 ที่เพิ่งตก เห็นว่าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่ผลิตโดย Dynamic System ชื่อ F-70 มีความเป็นไปได้สูง ที่สาเหตุมาจากการทำงานที่ขัดข้องของเครื่องยนต์ ดูจากบันทึกเรามั่นใจ 90% แต่ยังไม่ได้รับรายงานจากทีมสืบสวน นายกฮงก็บอกเราอย่าเพิ่งแถลงการยืนยันอะไรจะดีกว่า และท่านโยก็ไปแถลงการด้วยน้ำเสียงที่โศกเศร้าว่าขอโทษพี่น้องประชาชนในการสูญเสีย โดยไม่ได้บอกถึงสาเหตุ พระเอกนั่งดูคลิปวิดีโอที่ฮุนถ่ายไว้ ซึ่งในวิดีโอนะครับฮุนก็ขอโทษพระเอกและบอกว่าเขารู้ว่าพระเอกนั้นออกจากสตันท์แมนแล้วฮุนบอกผมได้เก็บหนังสือที่อาเอาไปทิ้งกลับมาให้แล้วนะนายบอกว่าอยากเป็นผู้กำกับคิวบูชื่อดัง บอกว่าจะใช้ฉายาบูซานตามบรูซลีและก็แจ็คกี้ชาน พระเอกก็ฟังไปแล้วร้องไห้ไปครับ พระเอกร้องไห้อย่างหนัก ซึ่งในวิดีโอที่หุ่นถ่ายเนี่ยมันเห็นเรมอนในนั้นด้วยครับในงานแถลงข่าวของบริษัท Dynamic System ครอบครัวผู้ตายนะครับจากเครื่องบินตกก็เข้ามาโวยวายใส่ทางบริษัท และตอนนั้นพวกเจสสิก้าก็เดินออกมาจากงานแถลงข่าวพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มอย่างมีความสุขที่ลิสบอนโปรตุเกสเจสสิก้ามาเยี่ยมศพไมเคิลเธอบอกคุณช่วยทุกอย่างแล้วลาก่อนแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขและตอนนี้ครับทางครอบครัวผู้ตายกำลังจะเดินทางไปที่โมร็อกโกเนื่องจากการกู้ศพผู้เสียชีวิตเป็นไปได้ยากนะครับพวกเขานั้นจึงจะไปจัดพิธีไว้อาลัยหมู่และเมื่อพวกเขาถึงโมร็อกโกนางเอกและฮูชิกที่ทำงานณสถานทูตเกาหลีของโมร็อกโกนะครับก็ได้มาต้อนรับชายร่างใหญ่คนหนึ่งที่เดินทางมาผมขอเรียกว่าพี่เบิ้มแล้วกันครับพี่เบิ้มขอเข้าห้องน้ำฮูชิกจึงบอกว่างั้นอีก10 นาทีมาเจอกันที่ประตูที่1พระเอกไปเข้าห้องน้ำแต่ทว่าพระเอกเจอเรมอนครับพระเอกเห็นก็ตกใจและแปลกใจว่าไอ้นี่มันอยู่ในเครื่องบินลำเดียวกับคุณไหนบอกว่าทุกคนตายหมดเรมอนเดินออกมาจากห้องน้ำพระเอกก็วิ่งไล่ตามครับและบอกว่าจับผู้ชายคนนั้นไว้เรมอนก็รีบวิ่งหนีนางเอกเดินสวนมาพอดีนางเอกบอกพระเอกจะไปไหนเราจะไปกันแล้วนะพระเอกไม่สนครับแล้วรีบตามเรมอนไปเรมอนออกจากสนามบินและขึ้นรถหนีไปพระเอกก็ขึ้นแท็กซี่ตามพระเอกตามเรมอนทันและพวกเขานั้นก็สู้กันต้องบอกเลยว่าพระเอกเนี่ยเคยเป็นสตันท์แมนคิวบูมาก่อนฝีมือย่อมไม่ธรรมดาแน่นอน การสู้กันไปอย่างเดือดพระเอกถามไหนบอกว่าเที่ยวบินนั้นตายทุกคนไงแล้วแกรอดมาได้ยังไงเรมอนไม่ตอบครับพวกเขาสู้กันต่อต่างคนต่างได้แผลเรมอนก็ถามใครส่งแกมาพระเอกโดนจับทุ่มแล้วก็โดนฟาดที่หัวพระเอกล้มลงไปเรมอนก็รีบวิ่งหนีแต่ถ้าว่าไม่นานครับพระเอกก็ลุกขึ้นได้แล้วรีบตามเรมอนต่อพระเอกขึ้นไปบนดาดฟ้าของบ้านเขาเห็นเรมอนอยู่ในรถพระเอกก็รีบวิ่งไล่และได้กระโดดจากตึกลงหน้ารถเรมอนจนกระจกรถแตกเรมอนก็ขี่หนีต่อครับพระเอกที่เกาะอยู่บนรถก็พยายามชกกระจกจนกระจกแตกและเข้าไปในรถได้พวกเขาสู้กันในรถจนรถชนกับรั้วข้างทางพระเอกก็กระเด็นทะลุกระจกแล้วก็ตกรถไป สุดท้ายเรมอนก็ขี่หนีพระเอกไปได้พวกครอบครัวผู้ตายที่นั่งรออยู่ที่ห้องแต่ถ้าว่าพระเอกยังไม่มาพระเอกที่ตกรถก็พยายามลุกขึ้นด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่ทว่า EP ที่ 1 ก็จบลงตรงนี้แล้วครับหุ่นหลานพระเอกต้องมาตายทำพระเอกเสียใจอย่างหนักแล้วพวกที่อยู่เบื้องหลังแท้จริงแล้วเป็นใครกันแน่ก็ต้องมารอติดตาม EP ต่อไปเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วถ้าใครเพิ่งมาดูครั้งแรกดูแล้วตรงจริตก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องที่จะลงให้ได้รับชมอย่างต่อเนื่องครับผม MangoMan ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ